โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave Tv ด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเว็บสุ่มอีกแล้วนะครับผมก็อยู่ในเว็บ O2-Zone นี้ครับผมเป็นเว็บสีเขียวๆอย่างที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีนะครับผมก็ มาเดี๋ยวพี่จะสอนสมัครเลยดีกว่าครับผมมาครับผม Slave นะครับชื่อผู้ใช้ก็ใส่ไปครับผม Slave Slave เนี่ยศูนย์ศูนย์นะครับ ก็ใครอยากตั้งอะไรก็ตั้งนะผมชื่อนามสกุลก็ใส่ไปเลยครับผมใส่อะไรก็ได้นะผมไม่มีใครว่านะผมรหัสผ่านเนี่ยผม โอเคใส่ไปเลยครับยืนยันรหัสผ่านใส่เหมือนกันนะครับผมสองอันนี้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อีเมลนี้ผมไม่ใส่อะไรก็ได้นะครับผม อ่าใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับผมแค่นั้นนะครับผม at g m a i l dot com นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผม โอเคใส่เบอร์โทรศัพท์ใส่อะไรก็ใส่ไปนะผมใส่มั่วไปเลยกดตกลงนะผมสำเร็จแล้วนี่ครับผมแค่นี้ก็ มาเดี๋ยวมันก็เด้งเข้าหน้านี้แล้วนะโอเคโอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เด้งเข้ามาหน้านี้เรียบร้อยนี่ครับผม มาดูวิธีการเติมเงินกันหน่อยดีกว่าดูวิธีการเติมเงินก็จะเป็นการโอนเข้าบัญชีนะครับผมก็คือน้องก็เอาบัญชีขึ้นมานะครับผมแล้วก็โอนเข้านี่เลยนะครับผมเบอร์นี้เลยนะครับผมพอโอนเสร็จนะครับผมมันจะมีเลขอ้างอิงให้เราเอ๊ะเรียกให้เรา ให้เราเอาเลขอ้างอิงนะครับผมมาใส่ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับผมแค่นั้นเองนะครับผมรอเงินเข้าได้เลยครับโอเคก็ทุกคนตอนนี้พี่ก็ได้ เติมมาแล้วสามร้อยนะทุกคนก็มาดูกันก็ตอนนี้พี่จะมาสุ่มปักธงนะอ่า ปักธงนะจะได้หรือเปล่าเออมาดูกันนะกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดที่ด้วยนะโอเคนะตามนั้นนะ สามร้อยจะเกลือหรือจะจะเกลือหรือจะจะได้โอเคมาดูดิไปครับครั้งแรกเลย นะทุกคน โอ้โหมาเลยครับผมหน้าบื้อเลยครับหน้าบื้อ หน้าบื้อแรกเลยอะทุกคนเหยียดเคเอาว่ะ หน้าบื้อสองนะครับผมหมดไปยี่สิบเครดิตเรายังได้หน้าบื้อเลยนะฮะโอ้โห ชิลชิลครับผมนั่งชิลอยู่ริมหาดทรายครับตอนนี้เราหมดไปสามสิบเครดิตนะผมยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ ความเกลือมหาเกลือของเรานั้นมีจริงนะครับโอเคไป เฮ้ยยังไง ยังไงความเกลือความเกลือของเรายังต่อเนื่องครับผม ยังต่อเนื่องครับความเกลือของเรานะฮะ เว็บสีเขียวๆนี้เว็บสวยๆนี้นะครับ เกลืออีกแล้วครับผมตรงนี้มา นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายบ้านเดียวหกสิบแปดเพชรเด็ดแท้หกสิบแปดเพชรมาแล้วครับผมตอนนี้ฮะมาหมดไปห้าสิบเครดิตเราได้หกสิบแปดเพชรนะครับผมโอ้โหคุ้มเชี่ยคุ้มชัดชัด เฮ้ยเราได้มา เราได้สิบคอนเนี้ยก็คือเป็นสิบเครดิตนะครับผมเราสามารถมาสุ่มได้นะทุกคน โอเค แต่เหมือนเราไม่ได้เสียอะไรแล้วเหมือนเราหมุนฟรีเออ เรียบร้อยครับผมมาแล้วฮะก็เกลือแล้วครับผม เราได้มาหกสิบแปดเพชรนะครับผมอืม โหกำไรชี้ๆเอ้ามาอีกแล้วทุกคนหกสิบแปดเพชรมาสองใบแล้วทุกคนเหยียดแค่หกสิบแปดเพชรมาสองใบครับมาทุกคนหมดไปเจ็ดสิบเครดิตนะผมมาสองใบก็ ยังตามอยู่นะตรงนี้ฮะ เอาแบบมาสามใบแล้วยังจ้าโอ้โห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 โอ้ โกโก้โก้ฮารี่ฮารี่ฮารี่เนี่ยทุกคน เจโร่เอาอ่ะ ครั้งต่อมาครับผม ต้องได้แล้วดิจังหวะนี้โอ้โหเป็นคอนะครับผมเป็นเครดิตนะครับผม ก็เท่าเดิมนะแปดสิบเครดิตเราได้มาประมาณสามใบนะก็ชิวๆนะครับผม ยังขาดทุนอยู่นี่ครับผม ยังขาดทุนอยู่ครับโอ้โหเรายังขาดทุนอย่างต่อเนื่องครับเราเกลืออย่างต่อเนื่องนะตอนนี้เหลือสองร้อยสิบเครดิตแล้วนะครับยังเกลืออยู่นี่ครับผมมาดูกันนะครับผม ก็ยังไงก็อยากให้น้องๆดูให้จบเนี่ยครับผมเผื่อน้องๆจะมีได้พงได้เพชรอะไรในคลิปนี้นะครับผม อืมพี่ก็ดูเรื่อยๆวิ่งดีก็แจกไอ้เจ๊ไอ้สามร้อยสี่สิบเพชร เจ๊เอาว่ะทุกคนเฮ้ย เอาว่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้กำไรมาแล้วเนี่ยผมหมดไปร้อยสิบเครดิตเราได้สามร้อยสี่สิบเพชรมาเยอะเก้ เอาเรื่องครับผม ไปเดี๋ยวพี่แจกอ่าในคลิปดีกว่าทุกคนเนี้ย เออเรียบร้อยครับผมก็หกสิบแปดจุดอืมหกสิบแปดเพชรนะครับผม เย็ดเคเอาเรื่องว่ะทุกวันนี้ฮะอือหือ โอเคครับผมมาครับผมทุกวันนี้เรียบร้อยผมหกสิบแปดเพชรมาแล้วครับผม โอเคเราไม่เกลือแล้วนะทุกคนนะเราไม่เกลือแล้วกินน้ำก่อนทุกคนโอเคครับผมมาครับทุกคนฮะต่อกันเลยครับผมตอนนี้นะฮะ ยังไงครับผมหน้าบื้อมาอีกแล้วครับหน้าบื้อฮะ โอเคครับผมก็ เราต้องหมุนไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมันจะยืดนะครับผมเดี๋ยวทุกคนไม่อยากจะดูกันนะฮะ โอเคตอนนี้เหลือร้อยห้าสิบเครดิตนะครับผม เราจะหมุนไปอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะเราจะไม่หยุดยั้งไม่ว่าอะไรจะเกิดนะครับผม มาครับผมอื ไม่ว่าอะไรจะเกิดนะผมเราจะไม่หยุดยั้งครับ เย็นเคเอาว่ะตอนนี้นะเหลือคือร้อยสามสิบเครดิตอ่ะเออยังเกลืออยู่เลยนะครับผมตอนนี้ฮะไม่รู้ว่าจะได้ปักธงหรือเปล่านะครับ โอ้โหหกสิบแปดเพชรมาก็ยังดีใจนะทุกคนเออดีบางเว็บบางเว็บแม่งไม่ได้อะไรดีนะพี่ก็เคยเจอนะบอกเลยนะ เออบางเว็บพี่ก็เคยเจอแบบไม่ได้อะไรเลยนี่แม่งได้หกสิบแปดเพชรคืนมานะ เออมาดูกันเลยนะฮะจังหวะนี้ ไปครับผมสิบคอนครับผมเย็ดเค ร้อยยี่สิบเท่าเดิมครับผม หมุนกันไวๆหมุนกันชิวๆครับเฮ้ยเย็ดแค่ร้อยเจ็ดสองเพชรว่ะ เอาว่ะเอาว่ะทุกคน เอาเรื่องครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม เว็บนี้นะผมเขาแจกจริงมากๆเลยนะครับผม เออเอาว่ะสิบคอนะ ก็ยังดีครับผม เออยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับผมยังดีกว่าเอ้ยแค่หกสิบแปดเพชรมาอีกแล้วครับผม หกสิบแปดเพชรมาอีกแล้วนะครับผมก็โอ้ เอาว่ะ เอาว่ะทุกคนทุกคน คือรวมกันเอ้ยเจ็ดแค่มาอีกแล้ว ทุกคนหกสิบแปดเพชรรัวๆเลยเฮ้ยนึกว่าจะไม่ได้แล้วนะทุกคน เออ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเอาอีกแล้วครับทุกคนนะ เฮ้ย เจ็ดแค่สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะลองมาสุ่มก็ลองมาสุ่มนะครับผมเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะเว็บดีๆแบบนี้นะทุกคนก็สำหรับใครที่เคยสุ่มแล้วนะบอกพี่ด้วยนะว่าตัวเองได้หรือเปล่าได้เยอะไหมอะไรยังไงนะ เฮ้ยเย็ดแค่ หกสิบแปดทำไมมันรัวจังอะ เฮ้ยเกินหกสิบแปดรัวเกินทุกคน ดวงหมดแล้วหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย เฮ้ยยังไงทุกคน มาแล้วมาแล้วยังไง ยังไงเรียบร้อยครับผมก็เกลือฮะโอ้โห พูดถึงเว็บบั๊กแม่งบั๊กจริงๆเกลือจริงๆครับผม โอเคครับผมสิบคอนนะ สิบคอนครับผมก็ยังดีครับผมเรามาต่อเวลาได้นะครับ โอเค มากันต่อเลยฮะเหลือหกสิบเครดิตนะครับผมห้าสิบเครดิตแล้วเฮ้ยแค่มาอีกแล้วครับผมสิบแปดเพชรครับ โอ้โห โคตรเยอะฮะ โคตรจะเยอะเลยครับผม เยอะแค่ ก็ตอนนี้เหลือห้าสิบเครดิตนะครับผม เฮ้ย ทุกคนสามที่สี่มาอีกแล้ว โคตรคุ้ม เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เยอะแค่ ไปครับทุกคนฮะ เฮ้ยเอาเรื่องว่า เอาไม่ได้อะไรเลยมาแล้วครับผมก็เกลือมาแล้วนะครับผมจังหวะนี้ฮะ ไปฮะ เรียบร้อยครับผมไม่ได้อะไรอีกแล้วครับผมเกลืออีกแล้วครับ ก็เกลือก็เกลือไปนะผมยังไงเราก็คุ้มอยู่แล้วนี่ครับผมนี่ไง ก็เกลืออีกรอบหนึ่งพี่ว่าเกลืออ่ะเกลือแน่นอน เกลือแน่นอนเออนั่นไงเรียบร้อยครับผมก็สรุปแล้วพี่ก็ได้มาเยอะอยู่นะทุกคนก็ถ้าพี่จะเปิดให้ดูมันก็เดี๋ยวบัตรมันจะหลุดไปนะทุกคนเออก็สำหรับใครที่อยากจะลองมาสุ่มนะก็ลองมาสุ่มกันได้นะผมมีเว็บ เว็บนี้มีอะไรหลายๆอย่างเลยนะทุกคนมีทั้งปักธงมีทั้งสุ่มเพชรมีทั้งสุ่มของแร่นะครับผมนี่เห็นปะเออเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูนะครับผม ก็มีสุ่มปืนเจ็ดนะครับผมแล้วก็สองรางวัลสุ่ม iPhone iPhone เต็มไปหมดเลยนะครับผม มีเติมเกมออนไลน์ด้วยดูดิทุกคนเห็นไหมเติมแบบ ยู ไอ ดี นะทุกคน เฮ้ยก็ถูกอยู่นะทุกคนนี่นี่นะครับ ก็ลองมาดูกันได้นะผมสำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะผมก็ โอเคเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่นะผมคลิปหน้าครับผมจะเป็นอะไรก็มาดูกันนะครับผม วันนี้ก็บ๊ายบายเจอกันครับ